อยู่ดีกินดีสิหังมีบ่ไหลเว้น นะเกิดเป็นคนมาแล้วมันแสนดีเนาะพ่อใหญ่ย้อนว่าบุญได้ก่อไว้เที่ยวใส่ละส่งตาม ส่วนว่าเขาและน้ำเครื่องอยู่ของกิน ให้มีกินมีทานอยู่สบายก็พอแล้ว แนวสิไปทางหน้าคือกินทาน
อันนี้หนึ่งเขาไปวัดจ้ะ นึ่งเสร็จแล้วตอนนี้ก็เตรียมห่อจ้ะ ห่อจะเอาไปทำบุญจ้ะ นะ ห่อเสร็จแล้วจ้ะ3 กล่อง ข้าว10 หวด พร้อมกินจ้ะ ไปจ้ะไปวัดกันจ้า
You might have been the first one, Bob.
เขาจะมีน้ำ ไอติมหลอด
Take the next left.
ขอแก้วหนึ่งได้ไหมคะ อ๋อ <laughs> โอ้มีมะกอกน้ำเด้อนี่นะ
ตำซั่วก่อนเนาะ
อันนี้ผัดไทย
Papaya salad.
ฮะ อืม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจอน
และหลังจากนั้นก็ 16 คุณณรงค์พล
Go inside the
คุณกันที่มาพุทธรักษาดี
donate money.
คุณณฤมลแซมเบอร์
อือฮึ yeah.
คุณนิตยาพรอภัยลี 17 นะครับ คุณกัชนิพาสุภนิมิตสกุล 18 คุณณวรางสุปะวาสา 19 คุณมุกดาเมธยาสกุล คุณสุจิตราทวีโภคคุณ
สังฆทาน ส่วน ญาติโยมท่านใดที่จะต้องการปิดทอง ลูกนิมิตทางคณะกรรมการของเราก็มี เตรียมไว้ให้แผ่นทองให้ทุกท่าน ได้ ปิดลูกนิมิตทั้ง 8-9 ลูกในอุโบสถนะลูกเอกหรือว่าลูกประธาน9 พอ
พวกเจ้าบริษัทนั้นทั้งสี่ มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพิ่น
I take a
ก็
video for you.
อ๋อโอเค
ไปปัจจัยตั้งกะต่อบุญ วันบ่ดีสิเกิดบุญให้เจ้าห่างนอกไก่หนี
คุณโยมยา